ครับผมสวัสดีเช้าวันที่สามมิถุนายนนะครับ Sonic ตอนนี้ยังว่างอยู่สองลำนะครับเครื่อง ซี บี อาร์ ลูกหกหกนะครับว่างอยู่หนึ่งลำนะครับสีเทานะครับแล้วก็ รถใช้งานนะครับเครื่องสเต็ปหมกนะครับลูกหกสิบมิลชักสามว่างอยู่หนึ่งคันนะครับสีดำนะครับ หล่อๆสวยๆเลี่ยมๆนะครับอ่าคันนี้หมื่นเจ็ดเก้านะครับสีดำนะครับ รถเก็บให้ใหม่ทั้งคันนะครับแต่ทำเป็นทรงเดิมนะครับตลอนะครับ นี่นะครับแล้วก็ ครับสีเทา ไม่ได้สตาร์ทนาน โอ้หนวกหู หนวกหูเหลือเกิน อะไรจะลั่นขนาดนี้ ไหวลั่นเกิน นี่ครับนิ่มๆต้องคันนี้นะครับ อ่าระบบไฟติดครบนะครับ อ่านะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ เครื่องเงียบๆอ่า โอเค สตาร์ทง่ายทุกคันนะครับสตาร์ทง่ายทุกคัน ก็ฝากติดตามเพจช่างบาสขายอะไหล่ Sonic มือสองนะครับร้านเล็กๆไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ